ตั้งแต่ได้กลับมาเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบอกเลยว่า ฉันได้ไปไต้หวันทุกเดือนเลย ไม่ได้จะมาอวดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เฮ้ย ประเทศนี้คือไปกี่รอบมันก็ยังคงน่ารักเสมอ อากาศดี อาหารอร่อย เดินทางไม่ไกลไปกลับสะดวกมากๆสำหรับคนไทย โดยเฉพาะถ้าใครพูดจีนได้ เรารู้สึกว่ามันยิ่งน่ารักอะ่ะ มันเข้าถึงวัฒนธรรมผู้คนที่สำคัญ เราได้สัมผัสถึงความน่ารักของคนไต้หวัน คนประเทศนี้ก็ยังคงมีเสน่ห์ น่าจะอารมณ์เดียวกับคนต่างชาติที่มาไทยเมื่อไหร่ ก็ยังรู้สึกอยากกลับมา วันนี้เลยลองหยิบยกไอเทมแปลกๆในไต้หวัน มาชิมไปพร้อมๆเพื่อนๆนะคะ ว่าอันไหนควรตามตาม หรือเก็บไว้ให้คนไต้หวันกินเถอะจ้าใครมีทริปไต้หวันเตรียม checklist ไว้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจมในช่องของ jamjoinin ค่ะ ใครที่เข้ามาดูช่องนี้บ่อยๆก็จะรู้ว่าช่องเราเป็นช่องแห่งการเกิดก็คือเนื่องจากว่าแจมอะเคยเพิ่งไปไต้หวันมาเมื่อตอนประมาณเดือน 6 แล้วตอนนั้นถ่ายคลิปแล้ว memory card หายก็คือไม่มี raw file ที่จะมาตัด ทุกคนก็เลยอดดู vlog ไต้หวันจุกๆไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพอหลังจากที่เรามาเป็นแอร์ใช่ไหมเราก็มีโอกาสได้บินไปไต้หวันแบบฉุกเฉินฉุกเฉินอีกแล้ว โดนเรียกไปแบบฉุกเฉินนะคะ ซึ่งแจมก็แบบแพ็คกระเป๋าแบบเร็วมากๆ และก็ไม่ลืมที่จะคิดถึงเหล่าสหายแจมจอยของดิฉันนะคะว่าไอเทมแปลกๆในร้านสะดวกซื้อไต้หวันอะไรพังอะไรปัง อะไรควรไปตามๆนะคะ ก็เริ่มเลยค่ะ วันนี้นะคะก็กวาดมาเลยทั้งหมด 11 อย่างด้วยกันทุกคน ดิฉันกระเป๋าหนักมาก แบกมาแบบโอ้แต่ว่าเพื่อนๆยังไงเราก็ทำได้อยู่แล้วอ่ะเราลองมาดูก่อนเลยว่า 11 อย่างเนี้ยคือส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเหล่าเครื่องดื่มเป็นหลัก ดิฉันก็มาลองแบบเหงาๆคนเดียว เริ่มจากอันนี้เลยทำไมถึงเริ่มจากอันนี้ ก่อนที่จะไปแปลกไปมากกว่านั้น ก็คือช่วงเนี้ยที่จะมาไปเดินในร้านสะดวกซื้อในไต้หวันนะคะ จะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยไต้หวันน่าจะกำลังฮิตสิ่งที่เรียกว่าไออยู่ฉันก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไร มันคือน้องที่หน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน คือหน้าตามันอะเหมือนเลมอน มันควรจะเรียกว่าหนิงหมองใช่ปะแต่สีมันเหมือนมะนาวไทย แต่ก็เลยแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันคืออะไร เพราะว่าตอนที่อยู่จีนอะไม่เคยเห็น เขาเรียกว่าหนิงหมองไออยู่ก็คือเป็นเลมอนชนิดหนึ่ง ซึ่งนางคือตีขาตีขาก็คือแบบ low calorie เหมาะกับสาวสวยรักสุขภาพแบบเรา 9 กิโลแคลอรี่ ถ้าไปเดินร้านสะดวกซื้อจะเจอเยอะมาก อะไรที่เป็นอายุอายุอายุก็เลยอยากรู้ว่าแบบ
มันคืออะไร มันรสชาติเป็นยังไง มันจะเป็นเลมอนหรือมันจะเป็นมะนาวกันแน่ งงไปหมดแล้ว
เริ่มเลย มากกว่าการเป็นเลมอนที่เรารู้จักสีเหลืองๆกลิ่นไปทางมะนาวมากกว่า แต่ก็มีกลิ่นเลมอนผสม ไม่ใช่ กลิ่นมันคือเลมอนทุกคน แต่ความเปรี้ยวของมันอะคือมะนาวทุกคนงงไหมคือถ้ากลิ่นรสสัมผัสอะไรเงี้ยมันยังมีความเป็นเลมอนอยู่อะเพราะฉะนั้นขอนิยามน้องว่าน้องก็คืออายุนั่นแหละน้องไม่ใช่มะนาวแล้วก็ไม่ใช่เลมอน รู้สึกถึงความเปรี้ยวหนักมากเป็นมะนาวอะเพราะเลมอนมันจะไม่ค่อยเปรี้ยว แต่ก็ยังมีผสมเลมอนด้วย เหมือนเกิดมาเพื่อเป็นมะนาวกับเลมอนจริงใดๆก็คืออันนี้อร่อยนะทุกคน แต่แจมคิดว่าคนไทยน่าจะไม่ชอบ จะบอกว่ายังไงดีถ้าเป็นคนไทยที่รักสุขภาพสไตล์ไต้หวันคือคนไต้หวันเนี่ยเขาจะกินจืด plain ๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าคนไทยที่ไม่ติดหวานจะชอบเพราะว่าเป็นรสเปรี้ยวนำ และก็หวานบางมากบางมากจริงๆสไตล์คนไต้หวันเลย feel แบบอาหาร clean บ้านเรา
ไม่สามารถหาเจลลี่แบบนี้ที่หวานเท่านี้ในประเทศไทยได้ ใครที่ชอบกินของเปรี้ยว หรือว่าใครที่ไปเดินแล้วเที่ยวๆแล้วแบบรู้สึกโอ๊ยร่างกาย dehydrate เบื่อจังเลยเหนื่อยอะไรเงี้ยอยากได้อะไรแบบสดชื่นนึกออกไหมคะ
อันนี้ก็ตอบโจทย์นะเพราะว่ากลิ่นคือเปรี้ยวรสชาติก็คือเปรี้ยวแต่ไม่เท่ากลิ่นงงไหมกลิ่นเปรี้ยวมากแต่รสชาติก็คือเปรี้ยวหวาน เท่านี้ตอบโจทย์สดชื่นอันนี้ให้3ผ่านเลยค่ะกินได้ ลองอะไรดีลองอะไรดีอ่ะเป็น category ของเจลลี่ต่อแล้วกันนะคะ category ของเจลลี่เนี่ยจะมีอันนึงอันนี้เห็นไหม คือหนิงหมองอ้ายอยู่อีกแล้วให้ถังหนิงเหมิงอ้ายอยู่อะไรแหละอ้ายอยู่ก็คืออ้ายแบบอ้ายที่แปลว่ารักเลยอะทุกคนแล้วก็อยู่ที่เป็น อยู่ที่แปลว่าหยกอยู่แต่อันนี้นะคะเขาจะมีเฮถังก็คือเป็นน้ำตาลคิดว่าเป็นน้ำตาลทรายแดงคำโฆษณาของเขาตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรื่อเปิ่นจิ้งโขก็คือตัวน้ำตาลเนี่ยเอามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะคืออัปเกรดก็คือเพิ่มน้ำตาลที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นคิดว่าเมื่อก่อนน่าจะขายดีอยู่แล้วแล้วก็มาอัปเกรดเป็นรุ่นนี้ ลองเลย Uni Dessert ไม่รู้ว่าบริษัทยูนิคืออะไรแต่แบบที่หยิบมานะคะเห็นบริษัทเนี้ยมันน่าจะแบบอารมณ์เหมือนแบบใหญ่ๆอ่ะเป็นยูนิลิเวอร์ในประเทศไทยอะไรเงี้ยที่แบบขายนู่นขายนี่ขายนั่นเปิดออกมาน้องก็จะเป็น2อันแบบนี้นะคะเจลลี่ก็คือมันดื้อมากทุกคนมันเบามากเลยอะแกะยากจุงส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำตาลที่เขาบอกว่าเป็นจิ้นโขหรือเป็นจิ้นโขนะคะเป็นน้ำตาลแดงน้ำตาลทรายแดงขอชิมแบบยังไม่ใส่น้ำตาลก่อนละกัน นะคะคนมันดื้อมันนิ่มมากเลยอ่ะมันแบบมันเบามาก ไออยู่ไหน จืดมากจืดแบบเกิดมาไม่เคยกินอะไรจืดๆขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่มีหนิงเหมิงอยู่ในนั้นเลยไม่มีความเปรี้ยวไม่มีกลิ่นเปรี้ยวเหมือนกินโอเอ๋วที่ภูเก็ตขอชิมซอสเปล่าๆก่อน ซอสอร่อยมาก มีเปรี้ยวนิดๆแล้วก็แบบน้ำตาลที่ไม่ใช่กลิ่นน้ำตาลทรายแดงจริงๆอ่ะแต่ว่าเหมือนน้ำตาลที่มันเอาแบบ เอาไปคั่วที่เป็นกึ่งคาราเมลหน่อยๆอร่อยมากทุกคนอันนี้คือทุกอยากให้ทุกคนได้ไปลองมากๆน้องอร่อยมากจริงๆแต่ว่าสีของน้ำตาลกับสีของเยลลี่อ่ะพอใส่ไปแล้วคือ สภาพเดียวกันแยกไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นอะไรแต่ว่าจะใส่น้อยไปอร่อยมาก มา แชมป์ของวันนี้ เราว่าอันเนี้ยก็อร่อยแล้ว เจออันเนี้ยเข้าไปชนะเลิศ อร่อยมากทุกคน อันนี้จำให้แบบมี5ดาวจำให้6ดาว อร่อยแบบอร่อยมาก อยากให้ทุกคนไปซื้อ ถ้าทุกคนได้ไปไต้หวันแคปรูปไปเลยจริงๆ คือทุกคนมันอร่อยมาก มันสดชื่นแล้วมันก็เปรี้ยวแล้วมันแบบ ยิ่งใครถ้าแบบเป็นสายที่เป็นคนที่รู้สึกว่ากินอะไรในเซเว่นประเทศไทยเรารู้สึกว่าทำไมทุกอย่างมันหวานจังเลย อันนี้คือลงตัว มันไม่หวานจนเกินไป มันมีความหวานนิดๆ แต่มันเน้นเรื่องของกลิ่น เป็นกลิ่นแบบน้ำตาลไหม้หน่อยๆ ผสมกับอายุผสมกับความหนิงหมองแล้วก็มีความเปรี้ยวเล็กๆทุกคนมันดีมาก มันตัดกับวุ้นที่มันจืดๆจริงๆแล้ววุ้นก็นิ่มมาก สิ่งนี้จะให้5ผ่าน อร่อยมากแม้แต่น้ำของเขาอะอย่าลืมไปซื้อตามนะคะ สิ่งนี้เลย มันดีมาก แพ็คกล่องเยลลี่คือยังไม่จบ เอาเป็นตัวนี้ละกัน หน้าตาดูแบบต้องไปทำอาหารอะไรสักอย่างไหมหรือว่ามันไม่ควรมากินสดๆอะต้งขวางโต้กวา
Chinese tofu pudding, peanut flavor.
คือเขาบอกว่ามันเป็น Chinese tofu pudding peanut flavor แปลว่าอะไร แปลว่า peanut เป็นแค่ flavor ไม่ได้เป็นองค์ประกอบนะคะอุ้ยมันแบบมันดึงๆอีกแล้วอะมันนิ่มมาก มันแบบกลิ่น peanut จริงๆ คือกลิ่นถั่วลิสง แต่มันเบามาก ปกติเราจะนึกถึง peanut butter เหนียวๆ แน่นๆ อะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเบามาก แล้วก็ดึงๆๆๆๆมาก เฮ้ยทุกคน มันไม่ได้ทำกับข้าวอ่ะ มันเหมือนเรากินน้ำเต้าหู้ในรูปของของแข็ง แต่เป็นน้ำเต้าหู้ที่เบามาก ไม่ใช่ feel แบรนด์ในเซเว่นเลย เป็นเหมือนน้ำเต้าหู้ที่คั้นเองที่บ้าน เบาๆ มีกลิ่น มีน้ำเยอะๆ แต่มาในรูปแบบของพุดดิ้ง และกลิ่น peanut เนี่ยจะได้แค่ตอนดม แต่ตอนกินเข้าไปอ่ะจะเป็นกลิ่นเต้าหู้ล้วนๆ แต่มีความหวาน แต่เป็นหวานที่เหมือนใช้ sweetener ใช้สารทดแทนความหวาน ไม่ใช่ความหวานที่มาจากน้ำตาล ในความรู้สึกแจมนะคะ น้ำตาลหวานแบบไม่ติดปาก อันนี้แจมรู้สึกว่าไม่ได้แย่ แต่ไม่ได้คู่ควรกับการซื้อมากินนะทุกคน หรือเขาเอาไว้ใส่กับสลัดกิน ก็ได้อยู่ หรืออร่อยที่สุดคืออะไรรู้ไหมคน มันควรจะไปอยู่ในชานมเผือก แล้วเป็นพุดดิ้งข้างล่าง เพราะว่าจะรู้สึกว่าตัวพุดดิ้งเขาว่ามันอร่อยมาก แล้วยิ่งถ้าดูดอ่ะมันนุ่มมาก เพราะว่ามันเบามาก มันเป็นพุดดิ้งที่มันดึงได้แบบ เขาทำยังไงให้มันเบาแล้วดึงได้ขนาดเนี้ย ไม่ต้องใช้แม้กระทั่งลิ้นเหมือนอมแล้วหายไปเลยอะสำหรับอันนี้นะจะรู้สึกว่า ไม่ได้น่าตามขนาดนั้นอะลองได้ ไม่ได้แย่ ไม่ได้เสียดายเงินถ้าคุณคิดว่าจะซื้อมาลอง ถ้าเต็ม5ดาวจะให้ 2
ซื้อมาแค่ลองพอไม่รู้ว่ามากินกับอะไรหรือถ้ามาใส่ในชานมอะไรเงี้ยจะอร่อยเลยเพราะว่ากลิ่นเต้าหู้เขาหอมมากปกติเนี่ยไม่ค่อยชอบกินน้ำเต้าหู้เท่าไหร่แต่อันนี้ถือว่าโอเคเลยแนะนำว่าถ้าจะมากินกับชานมหรืออะไรแนะนำเป็นชานมที่จืดมาแล้วคือเรนชานมที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วก็เอาอันนี้ใส่ใช้ความหวานจากตรงนี้เอาอันนี้ก็ได้อยู่ค่ะ
ยังไม่จบดิฉันเป็นอะไรกับพุดดิ้งคือมันคือยี่ห้อเดียวกับเมื่อกี้แล้วมันวางด้วยกันแล้วมันมีไออยู่กับอันนี้เป็นโต้ควาเหมือนกันเป็นโต้ควาเป็นพุดดิ้งโต้ฟูพุดดิ้งเต้าหู้เหมือนกันซึ่งปกติแล้วอะเราจะไม่เคยเห็นพุดดิ้งผลิตภัณฑ์ของพุดดิ้งเต้าหู้ในเซเว่นบ้านเราเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเต้าหู้มีหนึ่งเดียวที่เราจะกินก็คือน้ำเต้าหู้แต่แบบแถบจีนญี่ปุ่นเอยเขาจะมีแบบเต้าหู้แปรรูปที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทอดเอยนึ่งเอยพุดดิ้งเอยดื่มเอยใช่ไหมคะทีนี้เราก็เลยแบบอ่ะไหนๆเราก็มาถึงแดนเขาแล้วนะคะก็เลือกมาเลยเลือกมาด้วยกันเลยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาบอกว่า จิ้นโขเหมือนกันเป็นแบบเฮถังที่จิ้นโขเขาจะคิดว่าอันนี้อร่อยเพราะว่าเมื่อกี้อายุคืออร่อยมากอร่อยขึ้นสวรรค์ ลองคือพุดดิ้งไต้หวันก็คือดึงไม่ไหวคือแบบมันเบามากทุกคนเอาอีกแล้วมันเบาอีกแล้วเห็นไหมคือจำว่าอะไรที่เป็นพุดดิ้งของเขาว่ามันละมุนมันนุ่มมากเลยค่ะก็เป็นน้ำซอสอีกแล้วอันนี้เป็น brown sugar เฉยๆนะคะเฮถังอ๋อเฮถังมันคือ brown sugar ใช่ไหมทุกคน <laughs> brown sugar นะคะ มันคือเต้าหู้อ่ะทุกคนเต้าหู้อีกแล้วแต่จำรู้สึกว่ากลิ่นเต้าหู้จะเบากว่าอันนู้นเบากว่าอันที่กินเมื่อกี้นะคะแล้วก็เหมือนเดิม step ไต้หวันเลยพุดดิ้งก็คือนิ่มๆแต่ไม่นิ่มเท่าอันนู้นอย่างที่บอกว่าอันนู้นควรจะเป็นหลอดดูดแล้วอะคือนิ่มมากอันนี้มันจะมีความแบบเป็นก้อนมากกว่า เย็นมาก แล้วก็ตัวน้ำตาลอะต้องใส่เยอะจริงๆนะทุกคนเพราะมันแบบมันเจือจางมากมันมาแต่กลิ่นจริงๆค่ะแล้วก็กลิ่นเต้าหู้ก็เบา กินหมดถ้วยก็ไม่รู้สึกเลี่ยนกินไปได้เรื่อยๆเหมือนกินน้ำเต้าหู้ต้มหลังบ้านอันนี้จำให้4 ดาวเฉยๆกินไปได้เรื่อยๆไม่ได้แบบ must try แต่ว่ารู้สึกว่ามีติดตู้เย็นไว้ทำงานเพลินๆกินก็ดีอร่อยได้สุขภาพแบบ นมธัญพืช จริงๆนะมี2สูตรมีสูตรปกติ original กับสูตรอร่อยได้สุขภาพ no น้ำตาลฉันก็เลยเลือกแบบ no น้ำตาลมาเลยเราเป็นแก๊งอร่อยได้สุขภาพอยู่แล้วมันคือ multi cereal beverage มีสัญลักษณ์ของความเป็น healthy food อยู่ด้วย เช้าเช้าน้ำนมธัญพืชในร้านสะดวกซื้อไต้หวันค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ไม่มีผู้ชายก็ต้องเปิดเองให้ได้นะคะชะนี อุ้ยหอมมากกลิ่นแบบ malt malt this is malt แต่เขาบอกว่ามันเป็น whole grain หอมมากเหมือนกิน malt แบบ white malt อะทุกคน เหมือนกินเนสวีต้าที่ไม่หวานเลยอร่อยมาก มันคือเนสวีต้าเมืองไทยแต่รสชาติเขาจะข้นกว่าเขาจะมีความแบบแน่นๆมากกว่าเนสวีต้ามันจะใสๆดื่มร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยจะเป็น feel แบบข้นมีความหนืดอะเหมือนเวลาทุกคนไปกินซุปเห็ดในซิตเลอร์ประมาณนั้นคือมีความหนืดแต่ว่าถ้าใครเป็นสายแบบรักสุขภาพอยู่แล้วจะรู้สึกว่ารสชาติไม่แย่เลยเป็นอร่อยได้สุขภาพจริงๆแล้วก็มีเหมือนเปลือกข้าวเปลือกพืชแบบนิ่มๆแล้วให้เขียวๆอร่อยมากอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันที่ถ้าจะไปนะคะตอนเช้าจะแบบพกมากินบนเครื่องดีกว่าสำหรับตัวนี้นะถ้าเต็ม5ดาวแต่ให้5เลย อร่อยมากล้างปากก่อนล้างปากเพื่อเป็นการไม่ bias มาต่อกันที่ตีกว่าหนาถูก คืออันเนี้ยมันมีความแปลกตรงที่ทำไมจำถึงหยิบมารู้ไหมคะตอนแรกจะนึกว่าน้องคือเผือกค่ะทุกคนเพราะว่าหน้าตามันเหมือนเผือกมากเลยดูสิแต่พออ่านเฮ้ยมันคือ sweet potato ค่ะแล้วมันก็มีภาษาญี่ปุ่นข้างด้วยแต่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นไปได้เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบแบบอะไรที่เป็น sweet potato นะคะตรงฝาเขาจะมีเป็นแบบเหมือนตัวเปิดให้อย่างนี้ด้วยเป็นเกลียวเปิด เฮ้ยแต่พอดมไปสัก3 ฟืดรู้สึกว่ามันคือกลิ่น sweet potato จริงๆ มันคือกลิ่นมันญี่ปุ่นจริงๆทุกคนมันใช่เลยอ่ะมันคือกลิ่นมันญี่ปุ่นอ่อนๆแต่ความหวานเท่ากับติดลบคือไม่หวานเลยใช้ความมันใช้ความหอมอร่อยมากอร่อยอีกแล้วเฮ้ยฉันเป็นอะไรอ่ะ อันเนี้ย5ดาวแจมให้ 4.5 หัก 0.5 เพราะว่าไม่รู้ว่ากูกินไปทำไม อันนี้เขามาจากนมเป็นนมผสมแบบผสมนี่แหละค่ะกลิ่น sweet potato กลิ่นมันหวานญี่ปุ่นเข้าไปแต่รู้สึกว่าดีตรงที่เขาไม่ใส่น้ำตาลเลยแต่มันเป็นความอร่อยที่เราไม่ต้องการหวานอะทุกคนนึกออกไหมเราไม่ใช่ลูกหลานมิตรผลอันนี้นะคะถ้าใครไปไต้หวันก็ไปตำได้เลยอร่อยมากต้องลองนี่เหลือแค่3อย่างแล้วนะทุกคน2อันเนี้ยคือเอาจริงๆนะถ้าตอบจากใจเลยนะคะอันนี้คือ Mars Whey Protein Whey Protein จากดาวอังคารกับเห็ดหลินจือผสมเฟิงมี่ฮันนี่นั่นเองผสมน้ำผึ้งสองสิ่งที่อยู่ด้วยกันตรงเนี้ยไม่มีอะไรที่ฉันอยากกินเลย มันจะรอดไหมที่ search ดูอ่ะมันน่าจะเป็นเหมือนเครื่องดื่มที่มันจะชื่อนี้เลยอ่ะทุกคนเป็นเครื่องดื่มแบบสุขภาพอะไรของเขาอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะสีแบบประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่หน้าตาน้องอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นรูปเห็ดแต่ก็เลยเข้าใจว่าคนอะไรวะกินน้ำเห็ดหูหนูนึกออกไหมคะก็เลยซื้อมาลองอีกแล้วว่าทุกคนขวดน่ารักมากๆคือเหมือนตัว sweet potato เมื่อกี้คือขวดเขาจะมีที่เปิดให้แบบนี้ค่ะแสดงว่ามันจะต้องอยู่ในแพ็กเกจที่ค่อนข้างจะแบบปิดฟิตอย่างจริงจังเพราะว่าไม่งั้นอะ เขาก็จะไม่เปลืองงบประมาณในการทำสิ่งนี้มาให้ใช่ไหมคะถ้าเราเอามือฉีกได้ก็คือมันจะฟิตมาแบบนี้เลยแต่ว่าเวลาเจาะคือง่ายมากไม่ได้ต้องออกแรงอะไรนะคะมีความหนืดๆนิดนึงนะ เหมือนกลิ่นเหมือนพวกแบบเครื่องดื่มจีนๆนะทุกคน เหมือนกินซุปพวกซุปกวางตงที่แบบตุ๋นเยื่อไผ่แต่เอาเยื่อไผ่ออกไปแล้วเราตุ๋นประมาณ800 เดือนเพราะว่าหนืดมากไม่ได้อ่ะคือแม้จะเปลี่ยนแพ็กเกจให้มันดูน่ากินละมุนขึ้นก็คือ อันเนี้ย ไม่มีแรงพูด อันนี้ถ้าไปเจอก็คือ ใครอยากสุขภาพดีแนะนำเพราะว่าเราถือคอนเซปต์ว่าของไม่อร่อยกินแล้วสุขภาพดีเดิมคือทุกคนมันเศร้ามากกับส่วนของรสชาติเต็ม5 0.5 แค่มันไม่แย่ มากก็ถามว่ากินได้ไหมกินได้ไม่ถึงกับแบบออกมาจากข้างในออกมาเลยไม่ได้ขนาดนั้นแต่ อยู่เฉยๆก็คงไม่กินมันจะหนืดๆมีความเป็น วุ้นๆแล้วก็แบบเคลือบปากรู้แล้วมันเหมือนอะไรมันเหมือนกินน้ำสำรองทุกคนเคยกินน้ำสำรองไหมคะน้ำลูกสำรองที่มันจะมีความเมือกเมือกอะเมือกเมือกดื๋ยดื๋ยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้มีสำรองมันจะเหมือนเป็นเส้นเส้นเมือกเมือกใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่มีก็คือมันจะแบบเหมือนเมือกนั้นได้ แต่คิดว่าไฟเบอร์น่าจะสูงนะคะเพราะว่าแบบมีทั้งกากใยมีทั้งเมือกอะไรอย่างนี้นะคะเฮมูเอ๋อลู่ตัวนี้นะคะก็ถ้าใครเป็นแบบเหล่าลูกหลานคนจีนรบกวนคอมเมนต์บอกกันทีนะคะดิฉันจะได้หาเหตุผลในการไปซื้อดื่มค่ะรวมถึงเพื่อนๆที่กำลังจะไปไต้หวันด้วยเผื่อแบบมันอาจจะ
ฟูมฟักชูกำลังใครที่เป็นคู่รักไปฮันนีมูนกันที่ไต้หวันอาจจะต้องใช้อ่ะ
ใครที่มีความรู้นะคะเม้นบอกหน่อยนะคะลูกหลานคนจีนทั้งหลายสำหรับตอนนี้ขอตัวไปเช็ดแป๊บ
ซึ่งในส่วนของ 7-Eleven ไต้หวันเนี่ยยังไม่จบนะคะ ก็ยังเหลืออีกในส่วนของเรื่องนมค่ะทุกคน ซึ่งเรื่องนมเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาเอามาทำเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ บอกเลยว่าแต่ละอันที่เลือกมาคือพีคมากจริงๆ อยากให้รอดูนะคะ เรื่องนม อย่างหนึ่งนะคะ ใครอยากคอมเมนต์คอนเทนต์อะไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จำก็ไปไต้หวันบ้างนะคะ อาจจะแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าอยากเห็นคอนเทนต์อะไร อยากให้ทำคอนเทนต์อะไร ถ้ามีโอกาสจะมาทำให้ค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.